ไม่ปลอดภัยเลย ใส่หมวก
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับพอๆกันอีกเขากับทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นครับมากินข้าวป่านำกันครับบ้านนี่
โอ้ข่อยผู้งามก็รอกก็เรียกก็บ่เบิ่งถ้าป้าไปกินข้าวแหน่
นี่ป้า โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ครับ
นี่ละ ลูกอีสาน
โอ้ยสารกระสารพูด
อีสานม่วนเกิ๊น มาแกงเห็ด โอ้
ปลาดุกก็มีเด้อนี่
ครับครับ
บ่ได้เสียเสีย
พี่น้องเลย
สวยก็บ่มี
นเด้นี่
นี่รถ ท้ารถอัน พญจ้อยวันสอด
อันนี้จ้อย
หารถเสบียง
ครับ รถเสบียงบ้านมาหิวแห้งมาเนี่ย จัดเลยตัวกินยังสี่ละถ้วยก็มีไฟ
ตอนแรกน้ำก็กินก็บ่มีหวานเด้
น้ำก็ไม่มีจะกินนี่มัน
บ้านนี้สิได้มุดน้ำให้น่ากินครับพี่น้องบ้าน
มุดแล้วมุดแล้วมุดกระซัง
ตาย
หาจน 10โมงนะ
กินแล้วไปเก็บเห็ดบ้านเฮา
เฮ็ดแม่มเฮ็ดเต้าดำหน้าแล้ว
10 โมงมันสอดด้วย
เฮาลองเข้าไปเบิ่งเมื่อหาเสียมันมี
ยา
สองรอบเริ่มเจ้า
ได้จิตมานี่
มื้ออื่นยังมาทำกันแน่
ไปบ่ไปแล้วเก็บเห็ดก็ได้
นั่น
นี่ครับ
อะไรเนี่ย
ขวัญใจอีสานม่วนเกิ๊นครับอันนี้คุณแม่ผู้ซอย
โอ้ยอัน
อันนี้ประพุทธอันนี้ผู้ช่วย
แม่ป้าเจ้าแม่ ป้าเจ้าอัน สิโทษแม่มันก็น่าเกิดแท้
เมื่อวานเทปูนครับเมื่อก้อนนี่ขึ้นป้า มื้อนี้มาดำหน้าพี่น้อง ของแท้
อื่นสิไปลำ
มื้อนี้ได้ลงใส่มืองาน
เพิ่นสิไปล่ำใส่เฮา
มื้อขึ้นป้าอีกเนาะเนาะทางนั้น
ไปหาซื้อซื้อกระโปรงเหียน้อยทางนู้น
แซ่บบักแข้งกะคัก จุบน้ำใหม่กะคัก
ไปเป็นแม่บ้านยังได้จะไปเป็นหางเคียงคุณไหม
น้ำ
ข่อยสิเป็นแม่ครัวเพิ่นสิเป็นหางเคียง
สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ยเบื้องน้ำบ้านนี่พี่ กินข้าวแล้วก็สิมุดลงกินน้ำนี่ละน้ำ
แล้วตัว เอาหน่อยไปเนาะ
พอน้ำบ้านสอด <laughs>
ไปเวียดนามเมาเด้อ
กล้ามาทำไว้มือนั่นเขียวแล้วครับนั่นติดล่ะ
บอกให้หนูรอมึงได้ยังเถียงมึงบอกว่าหลังวางเสื้อผ้ากูดีเลย
สามตีให้มือ พี่น้องเอ้ยเบิ้งเอา นี่ละนี่ละ
ว่า
นั่นทำไว้ ให้กกดูนั่นขึ้นไปปุ่นฮอด เขียวเบิดล่ะ มื้อนี้ได้กามาอีก
น้ำให้ น้ำผู้ใดอึดน้ำก็เอากระติกมาให้เอาเด้อเนี่ย
เมาเด้อ
ไปหาผู้หน้าลูกไผ่ข่อยพุ่น
เขาสิว่าให้ผมเขาบอกหาเอ้ยหน้าน้ำหน้ามา
ข่อยก็น่าคุยอีกเนี่ย
น้องคุณนะแหงเลย ตกอีกก็ตามมือต่อกันเด้อมันตัวมันดอนเพชรจันน้อยรถ
ต้องไปใกล้สวมแล้ว
โอ้ยมูเจ้ากินบ่นี่
ส่วน สองคน
มันแซ่บบ่ว่านเขาให้มูเจ้า
เนี่ย
ไว้จ้ะ
ติ
อีหยังนั่น
สุกแล้วได้อนี่คนหนึ่งขึ้นน่ะ
สมค่อยปลาสิ
มัมอันเขาซื้อให้ไปให้ผลเลยว่าไอ้มันแรง
มัน
เลยไปเห็นสุกไว้แล้วเราไปกินจ่อย แล้วไปกินไข่ตุนบ่ ไปตุนไข่ไว้สามหน่วยบ่
มาขอคิดว่าเมื่อสิไป
พัดคือเรากินหลายแท้
เมื่อสิมาเลี้ยงบ้านหมอลำนี่นะ
มีทั้งลาบไก่
โอ้ยขอลงทุนสิ20 บาทเอารถ
อย่าให้เรากินหลายปานนั้นเด้อไข่ตุ๋น นี่พด
บ่
ตุนไข่
มันจะเป็นหยัง
โอ้ยมันเป็น
คอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอลตัว
โอ้ยมันไม่ได้ไม่ใส่น้ำมัน
คอเลสเตอรอลหลายใจให้
อืม
มันไม่เป็นไร
มันกิน
ในไข่แดงนั่น
หรอก โอ้ยมันมีนิดเดียว
บ่ได้ดิ บ่ได้
จำบ่ได้บาด
สวรรค์บ้านนาอีหลีครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวสุขูคนนะครับผม แซ่บคัก แซ่บคัก
ลงกินอยู่ในถุงเขาก็ได้
โอ้ เพิ่น โอ้ สุดยอดว่ะ ซุปหน่อไม้อะคัก ครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ